หลับตาดูให้นะครับ หมายเลขหกอ่ะเริ่ม โอเคหมายเลขหกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเดินทางและการจาก ระยะสั้นและระยะยาว ฉะนั้นชีวิตนี้ในช่วงระยะเวลาสามเดือนนี้ จะได้จากสิ่งที่ไม่อยากจะจากหรือจำใจหรือตัดสินใจแล้วต้องจาก แสดงว่ามีเกณฑ์เดินทางและการย้ายถิ่นฐาน การย้ายที่นอนน่ะเกิดขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่ะเรามาทำนายดวงฉะนั้นดวงเนี้ยเป็นเลขที่เขาเรียกว่า ไม่จากต้องจากเลขหกนะบ้านเลขที่ตัวสุดท้าย และที่สำคัญที่สุด เลขนี้เป็นเลขเลิกลาเสมอ สามเดือนนี้ถือว่าเดือนเดือนแห่งการเลิกลาและการจากนะครับ ต้องเปลี่ยนถ้าไม่อยากจากอยากจะได้ตัวดีๆอยากได้ชีวิตดีๆได้ อ่ะมาดูเลขหนึ่งเนาะภายในสามเดือนนี้จะเป็นไงเนาะแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนตัวเลขต้องรีบเปลี่ยนเพราะว่าจะได้รวยภายในสามเดือนอ่ะเริ่ม เขาเรียกว่าเหมือนติดอยู่ในคุก คนที่มีเลขหนึ่งเขาเรียกว่าติดอยู่ในคุก ตัดสินใจทำอะไรได้ยากตอนช่วงนี้แต่กำลังจะสูญเสียคนที่นับถือหรือ เขาเรียกว่าเป็นห่วงเป็นใย ผู้หลักผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าเป็นเลขแห่งการติดคุกอยู่กับที่โดยที่ไม่อยากอยู่ตรงนี้หรอกจริงๆแล้วอะไรเงี้ย นะครับลูกแม่ลาบอกพ่ออัจฉริยะค่ะ ขอบคุณครับลูก อ่ะ ชลาลัยบอกเลขเก้าเหรอ แม่ลาเลขศูนย์ นิชาเลขสาม เอ่อนันพัฒน์ณนภัสนันเลขสี่ค่ะ ลาตีเลขศูนย์เมื่อกี้เลขอะไรไปครับ จำไม่ได้ละ
หนึ่งค่ะ หกหนึ่ง
เลขเลขหนึ่งใช่ป่ะเมื่อกี้เออเออใช่ใช่ใช่เลขหกและเลขหนึ่งตอนนี้เอาเลขศูนย์แล้วกัน เพราะเลขมันซ้ำ ลัคคี บอกว่าสวัสดีครับพ่อแกน The God of Popatas ขอบคุณครับลูก เวลาเปลี่ยนตัวเลขต้องติดต่อที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมีค่าครูอย่าลำบากแล้วทำ ต้องพร้อมแล้วทำนะครับ หนึ่งตัวเลขไปหามาทำผมบอกตัวเลขแล้วไปทำแล้วไปติดที่บ้านเลขที่ตรงข้ามเสาบ้านเลขที่เดิมนะครับแต่ถ้าเป็นคอนโดก็ติดข้างบนประตู เรามาดูเลข ศูนย์กัน อ่ะ พ่อสุดยอดครับตาทิพย์จริงๆครับ ขอบคุณครับอ่าลัคกี้บอกขอบคุณครับลูก เอามาดูเลขศูนย์ เทรยาบอกได้หกเลขหนึ่งเลยแล้วค่ะเอามาดูเลขศูนย์เนาะ เลขศูนย์เป็นเลขแห่งสุขภาพไม่ดีต้องขอโทษด้วยตั้งแต่เดือนตุลานี้เป็นต้นไป เจ็บตัว เป็นเลขแห่งการเจ็บตัวเป็นเลขแห่งการเจ็บตัวเป็นเลขแห่งการป่วยเป็นเลขแห่งการ เขาเรียกว่า ถ้าเบา ครึ่งชีวิตออกไป ถ้าหนักเอาทั้งชีวิตไปเลย เลขนี้เลขหนักนะคนที่มีเลขศูนย์ ทั้งชีวิตอะเอาชีวิตเลยครึ่งชีวิตก็คืออัมพาตได้เลยหรือเจ็บตัวถึงขั้น เสียเลือดเสียเนื้อหรือเข้าโรง เข้าโรงพยาบาลไม่เข้าโรงโรงศาลนะ แต่ถ้าหนักมากนี่ถึงขั้นเอาชีวิตเลยเลขนี้คือเลขเอาชีวิต ต้องรีบเปลี่ยนด่วนเนาะเลขนี้ต้องเปลี่ยนด่วนเลยบอกไว้เลย อ่ะเลขสุดท้ายแล้วกัน เลขอะไรดี เลขเลขอะไรไปละอ่ะเลข อ่ะเลขหก เลขศูนย์หนึ่งเลขศูนย์อ่ะตอนนี้ เลขหกเลข เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหนึ่งไปแล้วลูกชลาลัย ใช่ไหมครับ คือทุกตัวมีจุดอ่อนถูกต้องเมื่อนั้นดีบอกเลขสาม ส่องศรีธนาบอกเลขสองอ่ะมาดูเลขสองกันดีกว่านานๆครั้งเนาะปวีนาบอกเลขเจ็ดอ่ะมาดูอีกตัวเลขหนึ่ง มาดูเลขสองเนาะ เขาเรียกว่า เลขแห่งการลงทุน เลขสองเนี่ย ลงทุนมีอยู่สองแบบ ไปเพิ่มเสริมเติมแต่งซ่อมแซม มีการใช้จ่ายแล้วกันเลขสองเลขสองเขาเรียกเลขแห่งการใช้จ่าย มีคนถามว่าแพงไหมมีค่าครูติดต่อถามสอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าพร้อมนะถ้าไม่พร้อมอย่านะครับเพราะว่าทฤษฎีผมคือหนึ่งต้องมีความศรัทธาแล้วเชื่อเรื่องตัวเลขนะครับแล้วก็ไม่ลำบากเรื่องการเงิน ฉะนั้นเลขสองเป็นเลขแห่งการเสียเงินแต่ต้องระวังเรื่องของการ จ่ายซ้ำซ้อน อันเนี้ยระวัง เลขสองเป็นการเลขของการจ่ายซ้ำซ้อน และที่สำคัญ ไปตามมาแล้วบอกว่าจ่ายแล้วชำระแล้วหรือเขามาบอกว่าชำระเราแล้ว คือเป็นทั้งสองทางนะทั้งเขาและเรา ปรากฏว่าคุยกันไม่รู้เรื่องต้องมานั่งนั่งคุยกันต้องมาถามกันต้องมาดูตัวเลขกันแสดงว่าต้องระมัดระวังเรื่องของเงินศูนย์หรือเงินหาย เลขสอง อยากได้เลขดีๆหนึ่งตัวเลขขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาวผมให้แค่ตัวเลขแล้วไปทำเอง ไปติดที่บ้านเลขที่ตรงข้ามบ้านเลขที่เดิมหรือถ้าเป็นคอนโดก็อยู่บนประตูบ้านประตูคอนโด รักทุกคนนะเดี๋ยวผมต้องรีบอ่านหนังสือก่อนนะครับเพราะว่าจะสอบวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วครับ สอบเล่นๆโชคดีนะครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ